สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเราเตอร์ของ TP-Link รุ่น MR หนึ่งร้อย นะครับ สี่ จี Router ของ TP-Link ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่สามารถใส่ซิมเล่นเน็ตได้ หลายท่านคงเคยใช้การแชร์ Hotspot จากมือถือ หากแชร์เป็นครั้งเป็นคราวก็เป็นทางเลือกที่ดี แต่หากต้องการแชร์เน็ตเป็นระยะเวลานาน การใช้มือถือแชร์ Hotspot จะไม่สะดวก ก็จะทำให้มือถือร้อนแบตหมดไวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ สี่ จี Router ตัวนี้จะเหมาะสมกว่า ตัว สี่ จี Router นี้เพียงแค่ใส่ซิมมือถือก็สามารถเล่นเน็ตได้ทันที ซึ่งซิมเดี๋ยวนี้ก็มีราคาแพ็กเกจที่ไม่สูง เช่นเน็ต สามสิบ วันไม่ลดสปีด ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทต่อเดือน สำหรับความเร็วที่ สองถึงสิบ เมกนะครับ หรือจะเป็นซิมเทพแบบ หนึ่ง ปี ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อเดือนก็ไม่สูงเช่นกัน การนำไปประยุกต์ใช้งานก็หลากหลาย เช่น งานสัมมนา ห้องประชุม งานภาคสนาม หรือการออกบูธขายสินค้า งานกล้องวงจรปิดในสวนในไร่พื้นที่ห่างไกล หรืองานเกษตร เช่นเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการควบคุมการลดน้ำ ความชื้น ให้อาหารสัตว์ เป็นต้นนะครับ สำหรับสเปค สี่ จี Router ตัวนี้ของ TP-Link นะครับ รุ่น MR หนึ่งร้อย รองรับ สาม จี สี่ จี ทุกเครือข่ายของไทย อันนี้รูปด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้าง จะบอกสเปคไว้นะครับ ก็มีช่องแลนช่องแวนด้วยนะครับ สี่ จี รองรับอุปกรณ์ได้ถึง สามสิบสอง device นะครับ การติดตั้งก็ง่าย แล้วก็มีเบอร์ให้ติดต่อกรณีที่เราตั้งค่าไม่ได้นะครับ ก็สามารถโทรถามศูนย์ได้ เมื่อแกะกล่องอุปกรณ์ออกมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมีคู่มือ สายชาร์จ สายแลนหนึ่งเส้นนะครับ ตัวเครื่อง แผ่นคู่มือ แล้วก็เสาอากาศสองอัน การติดตั้งก็ง่ายนะครับ ใส่เสาหมุนเข้าไปสองอันนะครับ ตัว ด้านหลังนะครับเป็นตัว serial number ของเครื่องแล้วก็ มีรหัส สำหรับเชื่อม Wi-Fi นะครับ ด้านหลังมีช่องพอร์ต แลน พอร์ต แวน แล้วก็ช่องใส่ซิม แค่ใส่ซิมก็เล่นเน็ตได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการตั้งค่าชื่อ Wi-Fi ให้เป็นตามที่เราต้องการ กรณีนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาตั้งค่ากันนะครับ สำหรับการตั้งค่าโดยใช้มือถือนั้น ขั้นตอนแรกเอาซิมใส่เข้าไปในตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ ใส่ให้ถูกช่องนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ที่ตรงสล็อตซิมนะครับ ให้ใส่หงายขึ้นหรือคว่ำลง ดูที่สัญลักษณ์เอา ถ้าใส่เข้าพอดีก็จะไม่เด้งออกมานะครับ แล้วก็รอสัญญาณ Wi-Fi สักครู่ ตรงด้านหลังของ ตัวเราเตอร์จะมีรหัสให้จดเก็บไว้นะครับ เราใช้สำหรับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่มือถือแล้วก็เปิด Wi-Fi มองหา Wi-Fi ที่ชื่อ TP-Link นะครับ เราก็เอารหัสที่เราจดจากใต้เครื่องเมื่อสักครู่ป้อนใส่เข้าไป เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วให้เรากดที่รูปตัว i เพื่อเข้าไปดู ตัวค่า ไอ พี นะครับ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย อันนี้คือบ้านเลขที่ที่เราได้ได้รับจากตัวเราเตอร์ ส่วนตัวบ้านเลขที่ของตัวเราเตอร์คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นตัวที่เราจะต้องนำไปใช้ในการเข้าไปตั้งค่าของเราเตอร์นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าเราก็สามารถใช้งานเล่นเน็ตได้ทันทีเลยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ลอง search Google ดูก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะตั้งชื่อรหัส Wi-Fi ให้เป็นอย่างที่เราต้องการ ก็จะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือบ้านเลขที่ของเราเตอร์นั่นเอง แล้วก็ ครั้งแรกที่เข้ามาก็จะต้องใส่รหัสตั้งรหัสให้เราเตอร์เสียก่อนนะครับ นี่ก็ใส่ไป ตามที่เราต้องการนะครับ เอาง่ายๆก็ ใช้คำว่าแอดมินก็ได้นะครับ หลังจากเข้ามาได้แล้ว ตรงนี้เป็นหัวข้อ Time Zone นะ ก็เลือกเป็นบวกเจ็ดของประเทศไทย Next เลยครับ Next ไปเลย ตรงนี้เป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ ตั้งอย่างที่เราต้องการ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสตามที่เราต้องการ ตัวเลขผสมตัวอักษรก็จะทำให้ ยากขึ้นนะครับ ตรงนี้เลือก เลือกอันแรกนะครับ เครื่องก็จะ รีบูตตัวเอง หลังจากนั้นตัวสัญญาณ Wi-Fi เดิมที่เราเชื่อมต่ออยู่ TP-Link นะครับ ก็จะหลุด เดี๋ยวลองตรวจสอบ ด้วยการเข้าไปที่ เช็คดู Wi-Fi ใหม่นะครับ นี่ชื่อ Wi-Fi มันไปจับตัวอื่นละ ก็แปลว่า TP-Link หายไปแล้วนะครับ ก็เป็นสมชัยตามที่เราตั้ง แล้วก็ใส่รหัสผ่านตามที่ เราเซตไปเมื่อสักครู่ เชื่อมต่อ ก็เชื่อมสมชายได้แล้วนะครับ เล่นเน็ตได้ สำหรับการรีเซ็ตเราเตอร์นั้นเราจะทำเมื่อ เรามีปัญหา เครื่องค้างเครื่องรวนหรือเราต้องการเปลี่ยนค่าต่างๆที่เซตไว้ แล้วงงนะครับ วิธีการก็คือให้เรากดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที หรือสังเกตเอาว่าจนกว่าไฟจะดับทุกดวง แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตเราเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ เราลองเช็คดูได้นะครับ ลองไปดูที่ Wi-Fi ตัว Wi-Fi ก็จะเปลี่ยนกับเป็นชื่อ TP-Link เหมือนเดิมนะครับ ภายหลังจากที่เราเรียนรู้การตั้งค่าโดยผ่านมือถือแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาที่การตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกัน ที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ให้เชื่อม Wi-Fi ของเราเตอร์ TP-Link นะครับ เอารหัสจากใต้ก้นของเราเตอร์มาใส่ เข้าไปดูที่ Property ไอ พี address ที่เราเตอร์จ่ายให้นะครับ ของเราก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนของเราเตอร์ก็จะคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เป็นตัวที่เราเข้าไปตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อเข้าไปที่เราเตอร์ ครั้งแรกนะครับ ให้เราตั้งรหัส รหัสผ่านเข้าไปใหม่ ให้เลือกโซนประเทศเป็นบวกเจ็ดนะครับ บางกอก ส่วนหน้าถัดมาคือซิมมือถือที่เจอนะครับ อันนี้ตัวเครื่องก็รู้จักทุกเครือข่าย เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรกด next ไปได้เลยนะครับ ส่วนชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องค่าเราก็เปลี่ยนใหม่ กรณีนี้ก็เป็นเช่นสมชัยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านให้มีตัวเลขตัวอักษรผสมกันเพื่อเพิ่มความยาก ส่วนตรงนี้ให้เลือกตัวแรกนะครับ หลังจาก next เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อไว้ TP-Link ตอนแรกก็จะหลุดไป เราลองไปดูที่ Wi-Fi ใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะพบว่าชื่อเปลี่ยนแล้วเป็นสมชายนะครับ สมชัย ก็เชื่อมที่ชื่อ Wi-Fi ตัวใหม่ได้เลยนะครับ ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะกลับมาเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปตั้งค่าได้เพิ่มนะครับ เน็ตก็เข้าได้เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ